สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด MRO ซึ่งมันก็จะเป็นโหมดชิงถ้วยในเกม Mobile Legends นะครับ แล้วมันก็เป็นโหมดที่โคตรจะมันเลยนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยส่งผู้เล่นที่มีคุณภาพมาเล่นกับเรานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมเนี่ยต้องการมานานมากๆ หลังจากติดอยู่ rank Epic นะครับ ซึ่งเป็นนรกขุมที่ เจ็ด อย่างที่เคยพูดกันไว้ ไอ้โหมดเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่นะครับ ก็คือว่ามันเนี่ยจะแจกตัวละครทุกตัวที่มีในเกมให้เราเล่นนะครับ คือมันเป็นอะไรที่โคตรจะดีนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถเล่นตัวละครทุกตัวได้ใช่ไหม เราก็จะไม่โดนเอาเปรียบแล้ว เราก็จะไปวัดกันที่ฝีมือแล้วก็การเลือกเคาน์เตอร์ตัวละครมากกว่านะครับ แล้วก็โอเคครับ ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยผมก็จะอธิบายโหมด MRO นะครับ โหมด MRO หรือว่าโหมดชิงถ้วยนะครับ หรือว่าจะพูดให้ง่ายเนี่ยมันก็คือโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจำเป็นต้องชนะ สาม ตาติดเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ถ้วยมานะครับ ซึ่งไอ้สามตาติดเนี่ยมันต้องไปสุ่มทีมใหม่ทุกครั้งนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความท้าทาย บางทีเนี่ยเราอาจจะเจอทีมดีนะ แบกเราได้แล้วก็เล่นพอได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือพอมันสุ่มทีมใหม่ทุกครั้งเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบเออทีมนี้พอดีทีมหน้าพอเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยนะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ โอเค ถ้าเราเข้าใจกันแล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะ โดยเกมที่ผมเนี่ยนำมาลงนะครับก็จะเป็นเกมที่ สาม ที่ผมเนี่ยเล่นในโหมด MRO นะครับ ซึ่งตาแรกกับตาสองเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เอามาลงนะครับ เนื่องจากมันมีปัญหาด้านเสียง ซึ่งผมไม่อยากจะเอาคลิปที่มันมีปัญหามาลงนะครับ ผมอยากจะคงคุณภาพไว้ โอเคครับแพร่มมาเยอะแล้วไปเริ่มกันเลย เริ่มเกมมานะครับ หน้าเลือกฮีโร่นะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เราเนี่ยต้องแข่งแย่งชิงดี แย่งเลนที่ต้องการเนี่ยกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ โหมด MRO นะครับไม่มีเลือกเลนล่วงหน้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครเร็วใครได้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมเล็งไปที่เลนทองแน่นอนครับว่าผมเนี่ยจะเล่น carry นะ ซึ่งตัวที่ผมเนี่ยจะเล่นก็คือแกรนเจอร์ครับ เป็น carry ที่โคตรจะเก่งเลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ต้องใช้สมองมาก แค่ skill ให้โดนก็พอแล้ว โอเคครับ เมื่อเราเนี่ยเลือกตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปในเกมกันเลยครับ เปิดเกมมาก็เดินเข้าเลนแบบปกตินะครับ แต่ว่าเหมือนจะมาแค่คนเดียวนะ คือ support อย่างฟังโก้เนี่ยเขาไปอยู่กลางนะครับ ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการ tag เลนต้นเกมนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะ tag เลนกันทำไมนะครับ ก็เมื่อคุณเป็น support เนี่ยก็ควรจะมาดูแล carry นะ เอาจริงเนี่ยผมไม่เคยเห็นทีมตรงข้ามที่แบบเออไปเดิน tag เลนกลางเลยนะ ก็คือส่วนมากเนี่ยก็จะเข้าเลนมาพร้อม carry ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ควรจะทำนะครับ คือยกตัวอย่างในกรณีที่แบบฝั่งตรงข้ามมีตัวละครที่มันค่อนข้างจะได้เปรียบต้นเกมแล้วมาบุกโถมเราจนเราต้องกลับบ้านหรือว่าเราตายต้นเกมเนี่ย คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเลน carry เนี่ยพังแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไปเดิน roam แล้วก็ตายด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าทำเพื่อเอ่ออะไรนะครับ คือแล้วพอเกิดใหม่ก็เดินไปเลนกลางนะครับ คือกูต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าก็เหมือนทีมเราเนี่ยไม่ได้มั่วแค่คนเดียวนะครับ คือทีมตรงข้ามเนี่ยก็มั่วเหมือนกัน มันจะมีหมาป่าเดียวดายอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่มันเอ่อมาอยู่กับฮานาบิ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมาอยู่ทำไม ทำไมมึงไม่ไปเลนอื่นวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะกดมา support ไงแต่มัน support ได้หรือวะ meta ไหนนี่คือเลน carry ในโหมด MRO เนี่ยมันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับก็คือว่าต่างคนเนี่ยก็ต่างระวังนะครับคือถ้าแพ้เนี่ยมันก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับก็ไม่มีใครอยากเสียถ้วยหรอกเนาะเราก็ทำได้แค่ฟาร์มกันไปฟาร์มกันมาตอดกันไปตอดกันมานะครับแต่ว่าในระหว่างที่กำลังฟาร์มอยู่นะครับก็คือว่าฮายาบุสะเนี่ยกระโดดเข้ามาหวังจะฆ่าผมนะครับแต่ว่าก็โดนผมเนี่ย outplay ไปซึ่งกู outplay ได้ไงวะเอาจริงแล้วเนี่ยก็กะจะตายไปพร้อมกันนะครับแต่ว่าก็ดันรอดซะงั้นก็ถือว่าโชคดีไปครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย support ของเรานะครับก็ได้เข้าเลนมาแล้วก็เออมาดึงโชว์เท่ๆนะครับคือเออเอาจริงแล้วเนี่ยเขาเขา flicker ไปแล้วอ่ะคือมึงไม่ต้องรีบดึงก็ได้เอาแบบมั่นใจแล้วค่อยดึงอะไรอย่างเงี้ยมึงรีบทำไมเนี่ยแล้วคือแบบว่าแกก็ไม่ละความพยายามนะครับก็คือพยายามจะดึงนะแต่คือมันก็ยังดึงไม่โดนนะคือก็ก็ยังแบบเออชื่นชมในความพยายามนะครับมันดูตะมุตะมิดีหลังจากนั้นเนี่ยก็ warp กลับบ้านนะครับแล้วผมเนี่ยก็พยายามจะนั่งส่องสถานการณ์ map นะครับว่าเออทีมเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับในระหว่างที่กำลังขี่เมฆเข้าเลนเนี่ยผมก็เออ pan กล้องไป pan กล้องมานะครับก็คือว่าพยายามจะมองรูปเกมนะครับว่าเออทีมเราเนี่ยมันยังโอเคไหมซึ่งมันก็ดูเหมือนจะโอเคดีนะผมก็เลยเออสนใจตัวเองดีกว่ายังไงเนี่ยทีมก็น่าจะเล่นได้ซึ่งฟังโก้เนี่ยก็ยังพยายามจะดึงนะครับแต่ก็เออดึงไม่ไม่โดนเอาจริงแล้วเนี่ยคือ carry ทีมตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างจะน่าสงสารนะครับก็คือว่าโดนรุมโดนกดดันนะครับถึงจะเป็นการกดดันที่ดึงไม่โดนก็ตามซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันก็ควรจะจะโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมึงดึงมาขนาดเนี้ยมันยังไม่โดนได้ไงเนี่ยแทนที่เราเนี่ยมีโอกาสในการกดดันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ kill เลยถึงบางครั้งเนี่ยผมจะมีโอกาสได้ fight กับฮานาบิ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนางก็จะหนีผมไปได้ตลอดนะตอนนี้เลนเราเนี่ยค่อนข้างจะเหงานะครับก็คือว่ามีแค่สองคนผมแล้วก็ฮานาบินะครับ แต่ว่าเหมือนฮายาบุสะเนี่ยก็เหมือนจะกลัวผมเหงานะก็เลยแบบเออมาสะกิดหน่อยแล้วกันแล้วด้วยสัญชาตญาณ carry นะครับผมเนี่ยรีบพุ่งแล้วก็ flicker ทันทีนะก็คือว่าถ้าหลุดไปเนี่ยน่าจะตายแน่นอนครับซึ่งไม่คุ้มมากๆแล้วก็ดูเหมือนว่าการตัดสินใจของผมเนี่ยมันจะได้ผลนะครับก็คือว่าผมเนี่ยรอดมาได้นะหลังจากนั้นก็กลับบ้านนะครับก็อยู่ไม่ได้แล้วไม่ปลอดภัยแล้วก็เหมือนว่าหมาป่าเดียวดายเนี่ยจะกลับมาแล้วนะครับก็คือหลังจากหายไปนานเนี่ยเขาก็กลับมาแล้วซึ่งผมเนี่ยก็ส่งบาซูก้าไปทักทายนะครับหลังจากทักทายกันนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือผมเนี่ยไม่ยอมออกไป fight แน่ๆนะก็คือออกไปก็อาจจะตายได้ซึ่งหลายคนที่ดูมาถึงตรงเนี้ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยคลิปนี้มันน่าเบื่อว่ะคือมึงไม่ทำอะไรเลยนอกจากฟาร์มแล้วก็แพมซึ่งเอาจริงนะเกม MOBA ส่วนมากใน rank สูงๆหรือว่าการแข่งขันที่มันมีความจริงจังเนี่ยคือ carry เนี่ยมันแทบจะพลาดไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยเออขออนุญาต save ละกันคือยังไงเนี่ยทีมเราเนี่ยก็เล่นได้นะผมเนี่ยรอเล่น late game ก็ไม่เสียหายอะไรช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนละกันหลังจากที่ฟาร์มในเลนแล้วก็ยืนจ้องหน้ากันอยู่ตั้งนานนะครับสุดท้ายเนี่ยก็มี fight เกิดขึ้นระหว่างผมกับฮานาบินะคือเอาจริงแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้นะที่พยายามจะ fight คือฮานาบิเนี่ยแม่งเดินหนีเข้าป้อมอย่างเดียวนะครับก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือมันพลาดไม่ได้แล้วคือพอพลาดเนี่ยก็จะเป็นทรงเดียวกับฮานาบินะครับขนาดในป้อมยังไม่รอดนะครับแล้วพอ fight เสร็จเนี่ยผมก็มานั่งดูสกอร์ทีมตัวเองนะก็คือว่า ทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะนำมากๆนะ ผมก็เลยเออรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเราน่าจะได้ถ้วยแล้วแหละ แต่คือมันก็เป็นแค่ความคิดนะครับ ในส่วนตัวเนี่ยผมพยายามจะไม่ประมาทกับเกมที่เรียกว่าเกม MOBA นะ คือมันพลิกกันได้ตลอด แล้วด้วยเกม Mobile Legends ที่มันเออพลาดแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็เกิดการพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนได้เลยอะ่ะ ก็เลยจะพยายามไม่ประมาทละกัน ตอนนี้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะได้ space มากๆนะ ก็คือว่ามีพื้นที่เล่นเยอะมากๆนะ ผมก็เลยเออพยายามฟาร์มให้ได้มากที่สุด อะไรที่ได้เงินเนี่ยผมทำหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง minion ยิงปูยิงป้อม ยิงหมดนะหลังจากฟาร์มมานานนะครับผมก็ได้มาเดินเกมนะ หลังจากมาช่วยเลนกลางเนี่ยก็ได้มาหนึ่ง kill นะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยเราก็อาจจะควรมาตั้งนานแล้ว แต่ก็มัวแต่ฟาร์มอยู่นะครับ แล้วผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าฮายาบุสะเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ก็คือว่าเวลาเห็นผมเนี่ยพุ่งมาอย่างเดียวเลย มึงแค้นอะไรกูเนี่ย คือหลังจากนั้นเนี่ยรูปเกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นการทารุณกรรมฝ่ายเดียวนะครับ ก็คือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการโต้ตอบเลย ทีมเราเนี่ยเกิดมากๆนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่ทุกอย่างเนี่ยมันกำลังชุลมุนนะครับ ก็มีชายคนหนึ่งที่ยังมีเจตจำนงแน่วแน่นะครับ ก็คือว่าชายคนนั้นเนี่ยมีนามว่าฮายาบุสะนะครับ ก็ยังเลงผมอยู่นะ คือไม่รู้ทำไมนะ เขาคงอยากจะได้ shutdown ละมั้ง เอาจริงเนี่ยก็อาจจะตายนะครับ แต่ว่าฟังโก้เนี่ย stun ไว้ก่อนนะ ก็ถือว่าฟังโก้เนี่ยเป็น support ที่ค่อนข้างจะเป็นคนดีนะครับ มั้ง มั้งนะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ในอะไรที่กูเห็นผ่านมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะประเมินให้เขาเนี่ยเป็นคนดีได้หรือเปล่า โอเคครับ หลังจาก fight นั้นเนี่ยก็เกิด fight กันขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ คือทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะชอบการ fight มากๆนะ คือพอชนะทางแล้วเนี่ยก็พยายามจะ fight เรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างความได้เปรียบนะ แต่คือจังหวะนี้เนี่ยผมตายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็คือว่าทีมเราเนี่ยกู้สถานการณ์ได้ คือไอตัวละครเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นตัวอะไร มันโดดทุบโดดทุบอะนะ ก็ถือว่าเก่งแล้วกัน หลังจากที่เราเนี่ยชนะ fight นะครับ ทีมเราเนี่ยก็ได้สร้างมิตรภาพด้วยการกดปุ่ม warp รัวๆนะครับ คือผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่หยาบคายมั้ง เพราะว่าเห็นในการแข่งเนี่ยเขาก็กดกันนะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องมองในมุมมองไหน แต่ก็ไม่เห็นมีใครหัวร้อนหรือเปล่า อาจจะมีคนไม่ชอบละมั้ง โอเค หลังจากเกิดมานะครับ ผมก็ไปเก็บ buff แดงนะ แล้วก็ไปเคลียร์เลนนะครับ ก็มันไม่มีอะไรให้ทำนอกจากทำอะไรอย่างเงี้ย คือทีมเราเนี่ยเก่งเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันไปเล่นอยู่หน้าป้อมเขานะครับ แล้วก็ตายมาสองคนด้วย แล้วคือทีมตรงข้ามเนี่ยเอาหลอดนะครับ ตอนนี้คือวิกฤตแล้ว คืออย่างที่บอกนะครับ ก็คือเกม MOBA เนี่ยมันค่อนข้างจะพลิกกันง่าย ถ้าผมเนี่ยปล่อยหลอดตัวนี้ไปเนี่ยน่าจะยากนะครับ ผมก็เลยไม่ยอม ลองเข้าไปสู้ดูนะ แล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับ บอกเลยครับว่าจังหวะนี้โคตรเท่ ใครเห็นก็ว่าตายครับ แต่ผมเนี่ยก็ไม่ตาย แถมก็ยังเก็บห้า แล้วก็ยังแย่งหลอดมาได้ด้วย เอาจริงแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องถามนะว่าเออว่าจะแพ้หรือจะชนะ คือมันมันมาขนาดนี้มันก็ต้องชนะแล้วนะครับ โอเคครับ ผมก็ชนะแล้วก็ได้ถ้วยมานะ คือผมคิดว่าโหมดเนี้ยมันสนุกมากๆนะ ด้วยความที่มันเนี่ยแจกฮีโร่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เหมือนจะเติม emblem ให้เราเนี่ยเต็มด้วยละมั้งทำให้มันเนี่ยไม่เกิดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สุ่มผู้เล่นที่ดีมานะครับ แต่ว่าคือก็อย่างที่เห็นครับ บางทีเนี่ยมันก็สุ่มคนประสาทแดกมานะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากไปลุ้นเอา ก็ขอให้เจอคนที่ดีก็แล้วกันครับ วันนี้มีแค่นี้ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย